TFR Diary ครับ วันนี้ วันหยุดนะครับ ก็ <coughs> มี ความเหนื่อยเข้ามาในชีวิตก็คือเจ้านี่ครับ นี่ ตัวกันสะบัด พวงมาลัยนะครับ ตัวกันสะบัดพวงมาลัย นี่ คืองี้ อย่างที่ อาการประจำรุ่นของ TFR เนี่ยที่ จะเป็นหน้าแวบซ้ายขวานะครับ ก็ตอนนี้เราก็ค่อยๆแก้ไป ทีละจุดเนาะ จากที่โอเวอร์ช่วงล่างบูทลูกหมาก ใหม่หมด แล้วก็ล่าสุดเราเพิ่งเปลี่ยนยางหนวดกุ้งไป นะครับก็ยังมีอาการอยู่นิดนึง มันยังคงมีอาการแวบอยู่แต่รู้สึกว่าโอเคพวงมาลัยมันนิ่งขึ้นมันไม่เหมือนตอนแรก นะครับ แล้วก็ ทีนี้ <coughs> จริงๆในกลุ่ม TFR เนี่ยนะครับหรือ ใครก็แล้วแต่ที่ขี่ TFR เขาบอกว่า เลอลองลองใส่โช้คกันสะบัดพวงมาลัยดูไหม ให้มันแน่นขึ้นลดอาการแวบซ้ายขวาดูนะครับ ก็เลยสั่งมาครับจาก แอป แอปที่เป็นสีส้ม แอปสีส้มเลยตอนนี้เฉินหลงเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับ ก็สั่งมา ราคาผมจำไม่ได้จริงๆเพราะว่าสั่งมา สั่งมาประมาณนึงแล้วอะระยะเวลาประมาณนึงแล้วแล้วก็ไม่ได้ใส่วางทิ้งไว้เฉยๆนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดู ไอ้ที่เราจะใส่กันนะครับ นี่ นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ ก็เห็นมีขายตาม แอปสีส้มแอปสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ในกลุ่ม TFR อะไรเงี้ยก็มีขายอยู่นะครับก็ หาซื้อได้ไม่ยากนะครับก็ใส่กันอยู่เยอะเหมือนกันเนาะ ก็เห็นหลายคนใส่แล้วก็บอกดีขึ้นดีขึ้นนะครับก็เลยลองดูนะครับ สิ่งที่เขาให้มานะครับก็มีกล่องนะครับมีตัวโช้คกันสะบัดนะครับ ตัวแป้น สำหรับยึดติดกับรถเนี่ยสอง สองอันนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มี น็อตนะครับมา สาม สาม สามชุดเนาะ ก็มีตัวผู้ตัวเมียแหวนสปริงแหวนอีแปะนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นี่ก็คือน่าจะมาอยู่กับตัวนี้อย่างนี้นะครับ ที่เอาไว้รัดกับ กับตัวคันส่งกลางเนาะแต่ว่าเว้ย แต่ว่าไม่มีคู่มือการติดตั้งมา ไม่มีคู่มือการติดตั้งมา ก็เลยที่จะต้อง มางมหากันเอาเองว่าติดตั้งยังไงนะครับ มันติดตั้งยังไง ก็ เดี๋ยวขอ เปิดดูรูปของคนที่เขาติดตั้งไปแล้วก่อนว่า เขาติดตามจุดไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ติดตั้งกันครับ โอเคครับ หลังจากที่เราดู วิธีติดตั้งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เมื่อกี้ลองดูมันมี การติด หลายแบบนะครับ แต่ละคนก็ติด ไม่เหมือนกันเนาะ นะครับ ไม่ไม่เหมือนแบบ เหมือนไม่มีวิธีที่แบบ ต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนึกออกไหมจะอธิบายว่าอะไรดีอะคือบางคนเขาก็เอาไว้อย่างนี้ นะครับ บางคนเขาก็ไว้อย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ อันนี้คือตัวโช้คนะ แล้วก็ตัว ตัวยึด ตัวเนี้ย ตัวยึดตัวเนี้ยที่เป็น ที่เป็นมีตะขออะครับ ตัวเนี้ยครับ บางคนก็เอาไว้ฝั่งนี้ คว่ำอยู่อย่างนี้ นะครับ ฝั่งฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาของรถ นะครับ มันจะยึดกับน็อต น็อตอ่าปีกนกล่างนะครับ อย่างนี้ บางคนก็กลับด้านอย่างนี้ แล้วมาไว้ฝั่งนี้ นะครับ อย่างเงี้ย นะครับ ก็ไม่รู้ว่า มันควรจะเป็นอย่างไร แล้วก็ไอ้ตัวนี้บางคนก็ไว้ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเรา มันต้องอยู่คนละฝั่งกันอะเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ แต่ผมเลือกแล้วว่า ผมจะ แต่ผมเลือกแล้วว่าผมจะเอาเจ้าตัวนี้นะครับ ไว้ฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวา ฝั่งขวาของรถตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราคลายน็อตปีกนก ตัวเมียด้านหลังนะครับ แล้วเราก็ ไม่ต้องถึงกับถอดนะครับ เคาะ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 ให้ น็อตตัวผู้เนี่ยมันมันยื่นออกมาโผล่มาเพิ่มให้มีช่องว่าง นะครับ เอาตัวนี้เสียบลงไปแล้วก็ขันแน่นนะครับ แล้วก็ตัวโช้ค ผมจะเอา อ่า ผมจะเอาไว้อย่างนี้ เอาด้านสีแดง เอาด้านสีแดงไปทางซ้ายของรถแบบนี้ นะครับ ด้านสีแดง แบบไว้ทางนู้น อย่างนี้ ให้โลโก้มัน มัน มันหันมาข้างหน้าอย่างนี้ เนาะ ก็ ประมาณนี้แล้วกัน เพราะ พิจารณาดูแล้วนะครับ ผมมองว่า คือกระปุกอะ กระปุกพวงมาลัยมาอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็มี ตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ นึกชื่อไม่ออกนะครับ แล้วเป็นคันส่งกลาง มีกล่องยาอยู่ตรงนี้ ซึ่ง แรงที่เราหมุนพวงมาลัยอ่ะ มันมาจากกระปุกตรงนี้เว้ย แล้วดันไปทางนู้นใช่ไหม สมมุติว่าเราเลี้ยวขวา มันจะดันไปทางนู้น นะครับ พอพอ พอ แกนนี้มันดันไปทางนู้นน่ะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยครับ มันก็ จะโยกไปทางนู้น คือตอนนี้ผมเลี้ยวขวาอยู่เห็นไหม เนี่ย ตอนนี้ผมเลี้ยว เออ เลี้ยวซ้ายดิ เลี้ยวซ้าย พอเราเลี้ยวซ้ายอ่ะ ขออภัยนะฮะ พอเราเลี้ยวซ้ายอ่ะ แกนมันก็จะดันไปทางนู้น เห็นไหม ทีนี้พอแกนดันไปทางนู้นก็อยากให้โชคตัวเนี้ยมันยุบเข้ามานะครับ ให้โชคตัวนี้มันยุบเข้ามาแทน คือเหมือนกับว่า ให้มันให้ฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งเนี้ยมันมี มันมีแรงต้าน นะครับ แต่ที่ใบไงเราก็ไม่ใช่ช่างอะเนาะ แต่คือแบบว่าให้มันมีแรงต้านทางฝั่งเนี้ย นะครับ ให้มันต้านกันอยู่ฝั่งนี้ เพราะเหมือนฝั่งเนี้ยมันจะฟรี ใช่ไหม เพราะตรงนี้เป็นกล่องยาใช่ไหม มันก็หมุนฟรีอยู่ แต่ตัวบังคับมันจริงๆอยู่ตรงนี้ กระปุกมันอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ให้ฝั่งเนี้ยมันมีแรงต้านเวลามันขยับ นะครับ เวลาตัวนี้มันขยับแล้วกัน โดยประมาณก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ ไม่มีติดตั้งเองแล้ว ไม่มี ไม่อยากยกรถขี้เกียจ แล้วก็ไม่มี บล็อกลมนะครับ ใช้ตีนฮะ ใช้ตีน <laughs> ใช้ตีน เดี๋ยวผมจะ ผมจะคลายน็อตตัวนี้ก่อน แต่ผมจะคลายจากตัวเมียด้านหลังนะครับ โอเคครับ ไปครับ ตอนนี้ผม ขันน็อตเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าขันน็อตปีกนกไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยัง ยัง ไม่ได้ขันแน่นนะ แค่ตั้งตัวนี้ให้มันตรง นะครับ ตั้งตัวนี้ให้มันตรง ตรงในที่นี้หมายถึงว่าเป็นระนาบเดียวกันกับ กับคานหน้า นะครับ แค่พอให้มันให้มันไม่ดิ้นอ่ะนะครับ แล้วเดี๋ยว เรา ไปใส่อีกฝั่งหนึ่งกันครับ เอาละครับ จากตอนแรกที่เรา จะหันหน้าโชคไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่ปรากฏว่า ตัว กระบอกตัวนี้มันมายันกับคานเว้ย เนี่ย มัน มันมันมันชนนะครับแล้ว เราไม่สามารถเอาตัวนี้ขึ้นไป ต่อกับหูไปวางบนหูตัวนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่จะให้โลโก้หันออกมาอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราต้องหัน หันอีกฝั่งหนึ่งเอาเอาด้านด้านแกนมัน มาไว้ทางนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ เอาละครับตอนนี้เราใส่ หมดทุกตัวนะครับ นะครับใส่ไปแล้ว ทีนี้ นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ขันแน่นนะ คือแค่ใส่แล้วก็ให้มันได้ระดับ ให้มันได้ระดับกันทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ คลายพวก ตัวเมียเนี่ยออก นะครับแล้วก็เอา น้ำยา น้ำยากันคลายนะครับ ไม่ให้ไม่ให้เวลาวิ่งเนี่ยน็อตมันคลายตัวนะเพราะเราไม่รู้ว่าบางทีเนี่ย เราต้องขันแน่นขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เอาน้ำยากันคลายเนี่ยหยอดที่เกลียว นะครับ แล้วก็ค่อยขันแน่นเนาะ โอเคครับ ครับก็หลังจากที่ เรา ทาน้ำยากันคลายแล้วก็ย้ำ หัวน็อตทุกตัวนะครับ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยว ผมจะ ทำการ มาร์ค มาร์คหัวน็อตนะครับว่า มันจะ ขยับไหมนะครับ นะครับ มาร์กไว้ นะ จริงๆมันต้องเป็นปากกาไอ้นี่นะ ปากกาปากกาเคมีอ่ะ ถ้าเป็นปากกาหัวม้ามันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยติดนะครับ อ่ะเดี๋ยว ประมาณ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ทุลักทุเลมาก อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ ก็อันนี้ด้วย ติดติดติด ประมาณนี้ประมาณนี้ ทุลักทุเลเหลือเกิน นะครับ เสร็จหมดแล้วครับ ไปลองขับกัน แต่จาก กำลังถอยรถออกจากซอยบ้านนี่ก็รู้สึกว่าพวงมาลัยก็ไม่ได้ ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรา ไปลองขี่กันดู ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปลองวิ่งมาดู แล้วเนี่ย อันนี้เป็น ทั้งหมดที่จะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวก็คือหลังจากใส่ไปเนี่ย ในการ วิ่งนะครับ ทางตรงนะครับไม่ได้ต่างจากเดิมมากสักเท่าไหร่เลย แล้วก็ เวลาเจอถนนที่เป็นรอยปะ นะครับ จาก คลิปที่แล้วเราเปลี่ยนยางหนวดกุ้งไป รถนิ่งขึ้นดีขึ้นแต่ไม่ได้ทั้งหมด พอใส่ตัวนี้เข้าไปมันก็ช่วยเสริมไปอีกนิดนึง แต่ก็ไม่ทั้งหมดอยู่ดี นะครับมันโอเคเจอถนนรอยปะ พวงมาลัยนิ่งขึ้นมันไม่ไม่ใช่ว่าโดนรอยปะปุ๊บมันก็แวดแวดมันไม่ใช่ละมันโดนปุ๊บมันก็นิ่ง นะครับ โดนปุ๊บก็นิ่งถามว่ารถมีอาการไม่มีแต่ว่าพวงมาลัยมันนิ่งขึ้นเว้ยมันนิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคหนึ่งรถมันเก่านะครับอันนี้เข้าใจได้ แล้วก็ คือ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยช่วงล่างคุณไม่สมบูรณ์หรือเปล่ามันเลยไม่เห็นผล ต้องบอก เพิ่มเติมอธิบายเพิ่มเติมเผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆคือคันเนี้ย บูชปีกนกใหม่หมด ลูกหมากปีกนกใหม่หมดลูกหมากคันชักคันส่งคันส่งกลางกล่องยา ใหม่ รวมถึงกระปุก power ก็ใหม่ นะครับปั๊ม power ก็ใหม่ ใหม่หมด ไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแล้วณเวลานี้ยางหนวดกุ้งก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแล้วตอนเนี้ย ไม่มีแล้วเว้ย ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้ว มันเลยรู้สึก แต่ผมอะผมอะยังรู้สึกว่ามันยังมีอยู่นิดนึง พวงมาลัยมันยังฟรีอยู่นิดนึง อย่างคลิปที่แล้วที่ที่ไปคือมันคงจะเป็นแกนพวงมาลัยของผมด้วยแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะถ้าดึงเข้าดึงออกมันจะเป็นงี้ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย ผมว่าเหลือ น่าจะเป็นอันสุดท้ายมั้งที่ผมจะต้องทำก็คือ แกนพวงมาลัยที่มันดังกึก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 ไม่รู้ว่าเป็นตัวข้อต่อของมัน ข้อต่อตรงไหนแกนตัวสั้นตัวยาวหรือบูทหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะต้องไปแก้เรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าอาการโดยรวมนะครับ หลังจากเราใส่โช้คกันสะบัดไป ความรู้สึกที่เห็นได้ชัดที่สุดนะ หลังจากใส่กันสะบัดไปคือตอนหมุนพวงมาลัย เลี้ยวยูเทิร์น หรือเลี้ยวหักศอก เลี้ยวเข้าซอย ถอยจอดนะครับ เราจะรู้สึกตอนนั้นว่าพวงมาลัยมันหนืดขึ้น มันหนืดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบ โอ้โหหนัก หนืดจนหนักไม่ใช่ แต่มันจะเวลาเราหมุนอะมันจะหน่วง มีอาการหน่วงมือนิดนึงนะครับ เวลายูเทิร์น พอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บ พวงมาลัยมันตีกลับเนี่ย รู้สึกว่าโอเค มัน มันตีกลับ มี มันมีแรงที่มันจะตีกลับมากขึ้นนะครับ เจอรอยปะรอยถนนอะไรก็ พวงมาลัยนิ่งขึ้น แต่อาจจะไม่ได้นิ่งเหมือนรถใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันนิ่งขึ้นนะครับ มันนิ่งขึ้นจริงๆ โดยส่วนตัวผมมองว่า ถ้าจะให้เห็นผลกว่านี้นะ มันต้องเป็นรถที่แบบโหลดเตี้ย หน้ายางใหญ่ หรือยกสูงออฟโรด อันนั้นน่าจะเห็นผลได้ชัดกว่ารถเดิมแบบผมนะครับ ซึ่งรถเดิมแบบผมอะ่ะ ผมมองว่าบางทีอาจจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่สำหรับรถเดิมนะสำหรับรถเดิมอันนี้แล้วแต่คนชอบ แต่ใส่ไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายเงินนะครับ มีไว้ไม่เสียหายนะครับ อนาคตจะยกสูงจะโหลดก็มันก็ได้นะครับ มันก็ได้เลย แล้วก็ประมาณนี้อ่ะ เอ่อ แนะนำว่าต้องเป็นรถแต่ง ยกสูงโหลดเตี้ยว่ากันไป แต่รถเดิมไม่แนะนำเลยนะครับ แต่มีไว้ก็ไม่เสียหาย ไม่ใส่ ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ราคาก็จำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาเท่าไหร่นะครับ จำไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ อยู่ที่คนชอบนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังเนาะ แล้วก็ลองพินิจพิเคราะห์ดูแล้วกันว่าเราควรจะใส่ไหม หรือไม่ควรจะใส่ มันจำเป็นหรือยัง นะครับ แต่ถ้าเป็นรถแต่งโหลดเตี้ย หรือออฟโรดยกสูง ผมแนะนำว่าใส่เถอะครับ ใส่เถอะครับ ใส่เลย ใส่ได้เลยครับ ใส่เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรแล้วครับ วันนี้ ใส่ไปค่อนข้างทุลักทุเลมากนะครับ ก็สำหรับคนที่ ไม่มีบล็อกลมนะครับ ไม่มีแม่แรงยกนะครับ จริงๆรถกระบะนี้เนาะ แม่แรงมันก็ต้องแบบแม่แรงสองตันสามตัน นะครับ อันนี้ผมก็ ไม่ยกอ่ะ ขี้เกียจ มันก็จะมุดยากนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ถ้าจะให้ดีไม่อยากเหนื่อยก็ซื้อไปให้อู่เขาติดตั้งให้ง่ายสุด นะครับ ใช้เงินแก้ปัญหาซะนะครับ โอเคครับ วันนี้ TFR Diary อี พี อี พี นี้น่าจะ สิบเอ็ด หรือเปล่า อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ ก็ลอง พิจารณาพิจารณากันดูนะ ว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจาก โควิด สิบเก้า นะครับ ใส่แมสล้างมือ นะครับ อันนี้ผมอยู่คนเดียวนะ ผมเลยไม่ได้ใส่ โอเค ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ